เรื่องเจ้าตัวจิ๋วกับเมล็ดวิเศษ วันหนึ่ง ปุ๊กลุกเดินเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน เธอพบเมล็ดเล็กๆ เมล็ดหนึ่งตกอยู่ ว้าวว้าวว้าว ถ้าหนูปลูกมัน มันจะโตเป็นอะไรนะ ปุ๊กลุกคิดและนำเมล็ดไปปลูกลงดิน วันต่อมาปุ๊กลุกรดน้ำเมล็ดอย่างตื่นเต้น แต่เธอไม่เห็นอะไรเกิดขึ้น ปุ๊กลุกนั่งมองดินที่ปลูกเมล็ดอย่างผิดหวัง เธอได้ถามแม่ด้วยความสงสัย ทำไมมันยังไม่โตเลยคะแม่ แม่ยิ้มแล้วพูดว่า ต้นไม้ต้องใช้เวลาเติบโตจ้า หนูต้องรดน้ำดูแลและอดทนนะลูก ปุ๊กลุกพยักหน้า แล้วดูแลต้นไม้อย่างดีทุกวัน วันแล้ว วันเล่า หลายสัปดาห์ผ่านไป วันหนึ่ง ปุ๊กลุกกำลังคุยกับแม่ในสวน แล้วฉับพลันตาก็เหลือบไปเห็นต้นอ่อนเล็กๆงอกขึ้นมา ปุ๊กลุกดีใจมาก แม่จ๋า แม่จ๋า หนูทำได้แล้ว ต้นไม้งอกแล้ว แม่ยิ้มแล้วพูดขึ้นว่า เห็นไหมลูก ถ้าหนูอดทนและไม่ยอมแพ้ ทุกอย่างก็จะเติบโตขึ้นเอง ปุ๊กลุกรู้แล้วว่าความอดทนและความพยายามจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความอดทนและการไม่ยอมแพ้ทำให้เราประสบความสำเร็จ